สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ ก็วันนี้เอาของมาจัดส่งให้กับคุณครูและก็ท่านผอ.ที่โรงเรียนนะครับ ก็เลยพามาชมบรรยากาศความน่ารักของเด็กๆนะครับผม โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับน่ารักมากสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวครูดูนี่นิดนึง อันนี้เราพามาชมนะครับอันนี้เป็น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับผม อันนี้ใช้งานกันที่โรงเรียน อันนี้ก็ Tiger Mop 16 นิ้วนะครับ สาเหตุที่ต้องมีทั้งสองรุ่นนี้เพราะว่า ถ้าเป็นตามอาคารด้านนอกอะครับผมก็จะใช้เป็น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ อันนี้ก็อีกไม่นานก็คงจะถึงเวลาซักแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราหงายให้ดูนิดนึงนะครับ นะฮะโอ้โหฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับซับฝุ่น ส่วนเดี๋ยวเรามาดู Tiger Mop 16 นิ้วกันบ้าง โอ้โหอันนี้ก็ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะครับอีกไม่นานก็คงจะถึงเวลาซักนะครับ ส่วน Tiger Mop 24 นิ้วเนี่ยตัวนี้ส่วนมากก็จะใช้กับพื้นที่กว้างๆนะครับอย่างเช่น บริเวณเห็นไหมฮะกว้างๆแบบนี้แล้วก็ จะใช้ Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ หรือว่าแบบนี้สวัสดีครับน่ารักจังเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นพื้นที่ยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ จะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็น Tiger Mop 24 นิ้วนะครับ วิธีใช้งานก็ถ้าเป็นพื้นที่กว้างอาคารเรียนเราก็ อย่างนี้นะครับแล้วก็กดถูไปแบบนี้ นะฮะ อันนี้วิธีการใช้งาน นะฮะ อันนี้เราก็เลี้ยวกลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนน่ารักมากนะครับที่นี่ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวก็คอยติดตามกันต่อๆไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจ Tiger Mop นะครับจาก Tiger Mop Delivery จะส่งในระบบ Delivery นะครับเรามีจะส่งให้2ระบบนะครับก็คือว่าระบบ Delivery แล้วก็ เป็นระบบออนไลน์นะครับผม โรงเรียนค่อนข้างกว้างนะครับพื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับ สำหรับคุณครูหรือท่านอาจารย์นะครับที่มีโรงเรียนที่เป็นลักษณะแบบเป็นพื้นไม้แบบนี้นะครับอยากให้พื้นเงางามทักมาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ จะเป็นด้านห้องน้ำสะอาดมากเลยครับโอเค นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับ Tiger Mop มหัศจรรย์จาก Tiger Mop Delivery ครับผมสวัสดีครับ